สวัสดีครับทุกคนครับ มีคำถามมาถามนะครับว่า ประเทศไทยนะครับ เปิดเมืองต้นเดือนพฤศจิกาแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไง จะมีการระบาดกลับขึ้นมาใหม่ไหมนะครับ ผมเลยขอนำสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีการประกาศนะครับ นายกรัฐมนตรีของเขาประกาศออกมาเลยว่าเขาจะมีนโยบายอยู่ร่วมกับ covid นะครับ ก็คือมีการเปิดเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ แต่เมื่อปลายเดือน กันยาที่ผ่านมาต้นเดือนตุลานะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับกลับมีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างน่าวิตกกังวล นะครับ จากข้อมูลนะครับคือ จากเดิมเนี่ยเขามีผู้ติดเชื้อเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบ ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ จนถึงล่าสุดนะครับ วันที่ 17 ตุลานะครับ ยอดผู้ติดเชื้อ 3,000 ราย มีจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ 9 คน นะฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาแทบไม่มีผู้เสียชีวิตเลย นะครับ ที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีน เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ปัจจุบันนะครับ ประชากร 83.3% นะครับ ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้วนะครับ และเป็นวัคซีน ชนิด mRNA หรือ Pfizer เป็นหลัก มีช่วงหนึ่งนะครับ สิงคโปร์ออกมาตรการไม่นับคนฉีดซีโนแวคเป็นผู้ฉีดวัคซีนด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย ไม่น่าเป็นข้อข้องใจ นะว่าเป็น mRNA ซึ่งเป็นวัคซีนที่ดีอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว แต่กลับมีการระบาดกลับมาใหม่ ผมจะลองเทียบเคียงนะครับว่าประชากรสิงคโปร์เนี่ยมีประชากรทั้งเกาะนะครับ 5.5 ล้านคน ถ้าเทียบ กับประชากรบ้านเรานะครับ 70 ล้านคน การที่เขามีผู้ติดเชื้อนะครับวันละ 3,000 คน ถ้าเทียบเคียงกับประเทศเราก็คือ ตกวันละประมาณ 38,000 ราย ซึ่งสูงมากนะครับ บ้านเราเนี่ยพีคสุดคือแค่ 23,000 คนเอง ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ ถ้าเทียบของเขา 9 คนของเราก็ตกประมาณ 130 คน ตัวเลขอาจจะ ไม่สูงเท่าเรานะครับ ตอนนั้นเราสูงเกือบ 200 คนต่อวัน แต่อย่างที่บอกครับ ประเทศเล็กๆ ประชากร 5 ล้านกว่าคนนะ มีคนต้องตายวันละเป็น 10 คนเนี่ย ก็ถือว่าเยอะ กลับมานะครับ เทียบเคียงกับประเทศเรายังไง สิงคโปร์กับบ้านเราเนี่ยก็เป็นสังคมเมือง นะครับ ถ้าเทียบสิงคโปร์ 5 ล้าน 5 กรุงเทพมหานครก็ประมาณ 10 ล้าน ก็คือใหญ่กว่าสิงคโปร์ 2 เท่า ถ้าเกิดแล้วประเทศสิงคโปร์ประเทศเล็กนะครับอยู่กันอย่างแออัด ถ้าเราเปิดประเทศโฟกัสที่กรุงเทพ ของเขาฉีดวัคซีน 80% ของเราวันที่เปิดเนี่ยยังไม่ถึง2โดสเนี่ยอาจจะสักประมาณ 50% ของกรุงเทพมหานคร ต่างชาติเข้ามาอะไรต่ออะไรเนี่ย มีโอกาสมากเหมือนกัน นะครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราจะสูงขึ้นโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนั้นน่ะ เราจะระบบสาธารณสุข เราจะดูแลจำนวนผู้ติดเชื้อได้ไหมถึงแม้อัตราการตายจะน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกครับ สิงคโปร์เองฉีดยาเยอะ ก็ยังมีอัตราการตายเมื่อเทียบบัญญัติยางถือว่าเราตายหลักร้อย ของเขาหลักสิบก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเปิดเมืองแล้ว เรานะครับนโยบายประเทศก็ส่วนหนึ่ง แต่คนที่เราจะกำหนดนโยบายส่วนตัวของเราได้คือตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้เลยว่าทุกคนนะครับการ์ดต้องสูง ได้รับวัคซีนแล้วก็จริงนะครับต้องดูแลตัวเอง ไม่ติดเชื้อ ดีที่สุด ข้อมูลแบบนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ